สวัสดีครับวันนี้ก็พบช่อง เปเจ มาเวล2 ครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับผม EP นี้ครับผมก็เดินทางมาถึง EP 6 แล้วนะครับผม EP นี้ครับผมจะมาสร้างวัดนะครับผมนี่เลย วัดคืออันนี้ผมเคยสร้างไว้นานแล้วนะครับผมแต่ผมแค่สร้างทางเข้าไว้ แต่วันนี้เราจะมาสร้างวัดกันจริงๆจังๆกันสักที ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนสร้างวัดไม่เป็นนะครับผม ก็ถ้าไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคือผมไม่เคยสร้างวัดมาก่อนเลยนะครับผม ผมขอดูความกว้างกันนะครับผม โอเคผ่านแล้วซึ่งฐานผมจะใช้บล็อกนี้ครับผมมันคือบล็อกมีอะไรกล้าๆเลยช่างมันเถอะซึ่งผมจะขอปูพื้นและตั้งขึ้นให้เสร็จก่อนถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับผมเลโก้ตอนนี้ผมก็ได้ทำฐานนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรวะตอนนี้ผมก็จะทำบันไดทางขึ้นนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบที่ผมคิดไว้หรือเปล่าหรือว่ามันจะปังปีนาศนะครับผมพอผมสร้างไปตอนตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันสูงเกินนะผมจะลองปูพื้นก่อนละกันนะไปต่อไปครับผมจะสร้างหน้าต่างแล้วก็เสานะครับผมไปจะเป็นไงเริ่มประมาณก็จะประมาณนี้นะผมคือผมรู้สึกว่ามัน มัน เนี่ยดูหน้าต่างนี่ คือผมทำผิดตั้งแต่แรกแล้วคือผมตั้งใจ ทีแรกผมคิดว่าวัดที่ผมทำอ่ะผมมีต้นแบบนะ ผมคิดว่ามันเป็นเหลืองไงแต่ความจริงมัน เป็นสีขาว แดงๆนี่คือหน้าต่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะออกมาเละขนาดไหนนะครับก็สร้างเสร็จนะครับผม สวยไม่สวยอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่า ตามสโลแกนครับคือ ตามสโลแกนครับคือสร้างเมืองแบบมั่วๆนะครับคือแต่วัดเนี้ยผมไม่อยากให้ทำมั่ว แต่มันทำไปแล้วอะ เหลือหลังคาโบสถ์เนี่ยที่ผม คิดหนักสุดละ ไปลุยสร้างโบสถ์ต่อ ผมได้หยุดไป แป๊บหนึ่ง คือผมตอนนั้นผมทำวันเสาร์ใช่ไหมวันนี้หน้าที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือ วันอังคารนะครับผมก็หลายวันเลยไม่ได้ถ่าย อันนี้คือทางไปสู่ศาลนะ ซึ่งผมจะขออนุญาตแบ่งเป็น part ๆแล้วกันน่าจะมีสัก 3-4 part นะครับ part แรกคือการสร้างโบสถ์นั่นเอง โอ้ขนาดโบสถ์ยังไม่เปิดยังมีสีสามเณรยังมานั่งรอเห็นไหมทุกคน EP นี้เราจะมาตกแต่งพร้อมกับ สร้างขอบตรงนี้ด้วยนะครับผมจะเป็นไงไป เรื่องมันเลยเดี๋ยวผมจะไม่รบกวนคุณสามเณรละกันนะครับ เดี๋ยวผม โอ้ขออภัย โอ้มันก็บิดแห้งอย่างนี้เนาะ หน้าต่างเนี่ยคือไม่โคตรมั่ว ไอ้สีแดงๆนี่คือหน้าต่างนะผมไม่ได้ทำให้เปิด ส่วน เขาเรียกว่าอะไร ส่วนไอ้เนี่ยผมไปดูคลิปมาผมไม่ได้สร้างเองนะ เนี่ยไอ้เนี่ย หลังคาโบสถ์เนี่ยมา แต่งกันครับสละ เอาอะไรเนี่ยปิดไปแล้วอันหนึ่ง ซึ่ง ตามสไตล์ครับผม การสร้างเมืองแบบมั่วๆ ผมพยายามจะไม่เอาให้มันมั่วมากนะเพราะว่ามั่วมากมันก็ไม่สวยอ่ะ มาผม เดี๋ยวอันดับแรกเราติดไฟด้านหน้าก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวด้านในแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมนี่ต่อไปครับความอลังการครับผม เราจะติดแล้วก็ ติดตามเสาแล้วกัน เหมือนมันนูนขึ้นมาทุกคนดูดิ ช่างเถอะ แล้วอีกอันหนึ่งก็ตรงนี้โอ้สามเณร2ตัวเลยทุกคนเห็นไหม ที่นี่โหดจริงครับผม สามเณรนะครับผมยังวัดยังทำไม่เสร็จแบบเข้ามาขอเป็นเณรแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตกแต่งข้างในกันคือข้างในคือบอกเลยว่าโคตรมืด เดี๋ยวผมขอแปะมั่วๆแบบติดเลยดิ ล่าสุดผมกดไม่ติดแล้วหนึ่ง ทางเข้าผมจะเอาประมาณ นะครับผม แล้วก็ ผมว่ามัน โอเคมันประมาณนี้มันไม่สูงเกิน ที่แรกผมจะเอาไว้บล็อกนู้นแต่ผมคิดว่ามันสูงเกินไอ้แดงๆนี่คือหน้าต่างนะครับผมเป็นแบบหน้าต่างไม่ได้เปิด เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม โอเคประมาณนี้ครับผม ขออนุญาตปิดก่อน อุ้ย อะไรวะเนี่ย ปิดไม่ใช่เปิด แล้วไอ้นี่เอามาทำอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเค โอเค วางของกูเนี่ย ต่อไปครับเราจะไปทำการ สร้าง เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าพระพุทธรูปนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาบล็อกอะไรแป๊บหนึ่ง นะครับผมก็เตรียมของ นี่คือจุดอะไร นี่นะครับ ผมอยากได้สี โอเคข้างในของมันนะ เดี๋ยวผมจะกั้นห้องก่อนแล้วกัน นะครับผม เว้นไว้สักหนึ่งช่องพอแล้วสีมันส้มไปไหมเนี่ย โอเค มาครับผมเราจะมาสร้างพระพุทธรูปกันนะครับ ซึ่งบล็อกที่ผมจะใช้นะครับผม เป็นบล็อกนี้เลย แต่ เดี๋ยวผม โอเค เออ ผม มาครับผมจะมา เริ่มสร้างนะครับผม มาครับผม นี่นะครับผมพระพุทธรูป พระพุทธรูป เออ ผมบาปไหมนะครับผม มาผมจะสร้างใหม่ เออ เออ มาครับผม เมื่อกี้มันไม่มีความเหมือนพระเลย โอ้วันนี้หนักกว่าแล้ววันนี้หนักกว่าแล้ว วันนี้หนักกว่าแล้ว เออ ช่างมัน โอเค เหมือน 10% เดี๋ยวนะ โอเค ขอให้มองเป็นพระพุทธรูปแล้วกัน มา ส่วนภายในวัดผมก็จะขออนุญาตตกแต่งตรงนี้แล้วกันเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรมากมาย นะครับ ผม อ้าวผิด ฆาตกรรมสัตว์นะครับผม อะไร นี่ผมจะเอาบล็อกไปทุบมันนะครับผม หนักกว่าเดิม ต่อไปนะครับผม สุดหล่อ ผมจะมาสร้างกำแพง ผมจะขอว่าไปตอนสร้างกำแพงเสร็จเลยแล้ว ไป 8 นาทีอ่ะ โคตรตึง ตอนนี้คือ ล้อมรั้วเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนชื่อวัดนะครับ ชื่อวัดอาจจะแปลกๆ เดี๋ยวเรามาใส่ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะโผล่นู่นได้ไงมันเอ้า อ๋อ สวย โอ้ เลข2นี่คือเลข ใหญ่สุดแล้วทุกคน แล้วก็วัดระยะนี้ ก็คือผมลืมไงประเด็นเนี่ย 2พอ เอา3เนี่ย โอ้โห โคตรเหลืองอะครับ เดี๋ยวถนนยังไม่ได้ทำนะครับ ต่อไปสุสาน พอเขียนเดี๋ยวสู่คำว่าสุสานเดี๋ยวผมมาเขียนเอง ข้อสำเดี๋ยวก็มาเรามารีวิวกันเลยนะครับผม มาโบสถ์นะครับผม นี่คือโบสถ์นะครับผม รอบๆโบสถ์ อันนี้คือรั้วนะครับ เนี่ย มันก็ประมาณนี้เลย มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ไปดูข้างในครับ เพื่อใครลืมนะครับผม โอเค ไปดิ อ๋อ นี่คือทางเข้านะครับผม แล้วก็มี ฝาผนังนะครับผม และนี่คือทางด้านหลังนะครับ และที่คือทาง ไปสุสานนะครับผม ซึ่งสุสานเราจะมาต่อ EP หน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการตอน ทำคลิปต่อไปคือ ผมจะบอกว่าคือตอนนี้ ยอดวิวตก ผู้ติดตามไม่ขึ้นก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับโฟ ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับ ฟู